สวัสดีครับ สั้นๆทีเดียวที่เมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ ราคา XRP พุ่งขึ้นก็เพราะว่า SEC อนุมัติให้ทาง ProShares Trust นะครับที่ขอออก XRP ETF ก่อนหน้านี้ได้รับการอนุมัติให้ขาย XRP ETF ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวใหญ่นะครับ เพราะว่าทาง ProShares Trust เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ให้บริการกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน ETF ที่เก่าแก่กองทุนหนึ่ง ซึ่งบริหารสินทรัพย์มูลค่ามากกว่า หกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เลยนะครับ โดยมีกองทุน ETF ให้เลือกหลากหลาย โดยมี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กองทุนที่ซื้อขายในตลาดสหรัฐอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้เลยทำให้ราคา XRP เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อกี้ที่ผ่านมา ถ้าต่อไปมีอนุมัติพวก ETF จากทาง SEC อีกก็น่าจะทำให้ราคา XRP ขึ้นได้อีกเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้เรื่องที่สำคัญที่ผมอยากจะมาเล่าสรุปให้ฟังก็คือเรื่องการสนทนาหรือว่าเรียกว่าปะทะคารมกันระหว่างทาง Bitcoin Maxi นะครับกับทางตัวแทนหมู่บ้าน XRP ให้ได้ฟังกันนะครับว่ามุมมองของ Bitcoin Maxi เนี่ยกับหัวหน้าหมู่ XRP จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คุยอะไรกันนะครับ อะไรที่เป็นหัวข้อที่ทาง Bitcoin Maxi เนี่ยใช้เล่นงานเหรียญ XRP แล้วก็เหรียญอื่นๆด้วยนะครับ จะได้มองกันออกนะครับว่า Bitcoin Maxi เนี่ยเขามอง Bitcoin ของเขาว่ายังไงบ้าง แล้วก็มองว่ามันดีกว่าเหรียญคริปโตอื่นๆ รวมถึงเหรียญ XRP ยังไงนะครับ และทำไมถึงมองว่าเหรียญ XRP เนี่ยราคาจะร่วงลงไปเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เหรียญในเวลาอันสั้นอันใกล้นี้แล้วนะครับเริ่มต้นโดยคำว่า Bitcoin Maxi เผื่อใครยังไม่เข้าใจกันนะครับว่าคืออะไร Maxi Maxi เนี่ยก็ย่อมาจาก Maximalist นะครับ หรือว่าเอาแต่เหรียญนั้นๆนั่นแหละ อย่างเช่นว่าใครถ้าเกิดว่าใครเรียกผมว่า XRP Maxi นะก็แปลว่าเขาคิดว่าผมเนี่ยเอาแต่เชียร์ XRP แล้วก็ไม่สนับสนุนไม่เอาเหรียญอื่นใดๆนะครับ XRP ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ดีกว่าเหรียญอื่นๆทั้งหมด คราวนี้ Bitcoin Maximalist เนี่ยก็คือว่าคนที่เชื่อแล้วก็คลั่งไคล้ในอุดมการณ์แล้วก็อำนาจสูงสุดของ Bitcoin เท่านั้นนะครับ คราวนี้วิดีโอที่ผมเอามาแปลเนี่ยก็คือบทสนทนาใน Space นะครับทาง เอ็กซ์ ดอท คอม ระหว่าง Miguel นะครับตัวแทนหมู่บ้าน XRP แล้วก็ Bitcoin Maxi ที่มาถล่ม XRP ให้ได้ฟังกันนะครับ จะได้เห็นมุมมองของ Bitcoin Maxi กัน ใครสนใจฟังต้นฉบับก็เข้าไปในช่อง YouTube ของ Miguel ได้เลยนะครับ มี สอง คลิป แต่ว่าวันนี้จะเอาคลิปที่ สอง มาสรุปให้ได้ฟังกันนะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมพูดไปในวิดีโอก่อนของผมเนี่ยเป็นคลิปแรกนะครับของมิเกลเขายาว สี่สิบห้า นาที จะไม่ค่อยมีคอมเมนต์จากทาง Bitcoin Maxi มากเท่าไหร่ แต่ว่าคลิปที่สองเนี่ยยาวชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการลุยการคุยกันของทาง Bitcoin Maxi เต็มๆนะครับ จะได้เห็นถึงมุมมองของ Bitcoin Maxi ต่อ Bitcoin แล้วก็ต่อ XRP แบบชัดๆกันนะครับ หลักๆที่ผมจับใจความได้ก็คือนอกจากที่ Bitcoin Maxi เนี่ยที่จะเอาแต่เรื่อง Bitcoin อย่างเดียวนะครับ จะถือว่า Bitcoin เป็นเหรียญที่ไม่มีอะไรมาแทนได้แล้วนะ แล้วก็ควรจะถือแต่เหรียญ Bitcoin ไว้เป็นเพียงเหรียญเดียวนะครับ เพราะดูแล้วว่าเหรียญอื่นๆเนี่ยมันไม่มีคุณค่าไม่ได้ใช้ประโยชน์จริงนะครับ และไม่สามารถที่จะเอามาแทนหลายสิ่งหลายอย่างได้อย่างที่ชาวคริปโตคาดหวังกันนะครับ อย่างเช่นการ tokenization เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ Bitcoin Maxi ในวิดีโอเนี่ยได้ให้ความเห็นไว้นะครับ ยังไงมาตามฟังกันนะครับว่าคำถามแล้วก็ความเห็นของทาง Bitcoin Maxi เนี่ยโหดขนาดไหนและจะทำให้มิเกลเนี่ยเขาหวั่นไหวได้ขนาดไหนนะครับ และมิเกลจะตอบคำถามได้ดีขนาดไหนกันนะครับ เอาว่าเกริ่นให้ฟังคร่าวๆนะครับว่ามิเกลเนี่ยแกเก่งขนาดที่ในวิดีโอเนี้ยทาง Bitcoin Maxi ได้ชวนแกให้แปรพักมาเป็น Bitcoin Maxi ด้วยเลยนะครับ บอกให้แกเนี่ยแปรพักมาอยู่กับฝั่ง Bitcoin Maxi ซะงั้นเลย คือทาง Bitcoin Maxi ก็ยังชมแกว่าแกตอบคำถามได้ดีมากๆเก่งมากๆนะครับ เก่งแค่ไหนมาดูกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยนับถือตรงที่ความอดทนของผมเนี่ยคงสู้มิเกลเขาไม่ได้แน่นะครับ เพราะว่าขนาดที่มิเกลแกถูกเล่นงานด้วยคำถามแล้วก็คำตอบที่มันชวนโมโหเหมือนกันนะ แกยังตอบคำถามได้ดีแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับ เหมาะสมที่จะเป็น XRP Ambassador จริงๆเลยนะครับ เริ่มต้นเลยก็ Bitcoin Maxi ที่เป็น host นะครับที่ชื่อ Dark Side of the Moon เนี่ยก็ออกมาพูดบอกว่าเป็นห่วง แกเห็นว่าเรากำลังจ้องดูการทดลองที่ล้มเหลว ซึ่งก็คือเหรียญ XRP เปิดมาจั่วหัวแบบนี้เลยนะ ผมว่าถ้าเป็นคนฟังเนี่ยก็มีของขึ้นกันแน่นะครับ วงเล็บหน่อยนะครับว่าแกรนคาโดนก็มาร่วมฟังเหมือนกันนะครับ Dark Side เนี่ยเขายังพูดต่อเองนะครับว่าเขาเองเนี่ย approach หรือว่าพูดแบบนี้ด้วยความรักนะครับ ไม่ใช่ความเกลียดชัง เป็นความหวังดีแบบจริงใจกับคุณหรือว่ามิเกลเนี่ยแหละ ผมเป็นห่วงอย่างจริงใจกับคนที่ฉลาดแบบคุณ ว่าคุณเนี่ยจะไม่สามารถที่จะออกจาก XRP ที่มันเป็นการเทรดที่แย่ได้นะครับ แต่มิเกลเนี่ยก็บอกว่าเขาเริ่มซื้อ Bitcoin ตั้งแต่ตอนที่ราคา Bitcoin ยัง ห้าพัน เหรียญอยู่เลยนะครับ ตอนหนึ่ง Bitcoin แล้วก็ซื้อ XRP ตอนที่ราคาประมาณ สิบเจ็ด เซนต์หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เหรียญเท่านั้นเองนะครับ พอพูดแค่เนี้ยทาง Dark Side นะผมเรียกต่อว่า Dark กันแล้วกันนะครับ ก็โต้กลับว่าเขานั้นเนี่ยคิดว่าราคา XRP เนี่ยมันจะกลับไปเหลือที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญเหมือนเดิมอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ แถมเขายังบอกว่าเขานั้นน่ะได้เริ่มต้นกับ Bitcoin ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม มิเกลก็บอกว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นเทรดที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งทาง Dark Side เนี่ยบอกว่ามิเกลเนี่ยควรจะออกจาก XRP ตอนนี้แล้วไปใช้ชีวิตกับแฟนซะนะครับ เป็นผมคงโมโหแน่นะ แต่ทางมิเกลเขาก็ตอบว่าแฟนเขาเนี่ยดีใจกับเขานะ แล้วก็สนับสนุนเขาอย่างเป็นอย่างมากด้วยนะครับ แต่ดาร์กเนี่ยก็บอกว่าเป็นห่วงเขากับแฟนเขานะว่าจะเสียเงินที่ได้กำไรจาก XRP มานะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันร่วงกลับไปที่เดิมนะครับ บอกว่าให้ออกจาก XRP ซะเถิดออกตอนนี้ได้แล้วนะครับ แต่มิเกลก็บอกว่าเขาเนี่ยขอบคุณอย่างมากนะครับที่เป็นห่วงเขาในเรื่องนี้ แต่ดาร์กเนี่ยก็ยังคะยั้นคะยอนะครับว่าเราก็เหมือนกลุ่มเพื่อนๆเวลามารวมตัวกัน แล้วก็เป็นห่วงซึ่งกันและกันอย่างจริงใจนะที่จะให้ทำมิเกลเนี่ยขาย XRP ทิ้งไปซะนะครับทำกำไรตอนนี้แล้วก็รีบๆออกจาก XRP ไป เอาแค่นี้ก่อนฟังกันเรารู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าคนโดนพูดใส่แบบนี้ผมคงหน้าชาไปแล้วนะครับ แต่มิเกลเนี่ยเขายังควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับ มาฟังกันต่อนะครับว่ามิเกลเนี่ยเขาตอบว่ายังไงนะครับ มิเกลก็บอกว่าถ้าพูดถึงว่าจะให้เขาขาย XRP แล้วก็เอาเงินมาลงใน Bitcoin เนี่ยมันไม่น่าจะโอเค เพราะว่าเขาก็กำไรจาก XRP มามากกว่า Bitcoin ซึ่งสำหรับเขาแล้วเนี่ย XRP เป็นการลงทุนที่ดีกว่านะครับ คราวนี้มีคอมเมนต์จากผู้ฟังมาบอกว่าทางดาร์กเนี่ยเขาถามคำถามเพื่อปั่นหัวหรือว่า gaslighting มิเกลแล้วก็หัวเราะหัวเราะแล้วก็ทางดาร์กก็บอกว่าเขาไม่ได้ gaslight มิเกลนะครับ แต่เรากำลังมีเวลาที่ดีด้วยกัน มีอารมณ์ขันด้วยกันต่างหากนะครับ มิเกลก็บอกว่าใช่ๆ แล้วก็เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่อยากให้เข้าใจเราทั้งคู่ผิดนะครับ อันเนี้ยผมยอมรับนะครับว่ามิเกลเขาคุมเกมได้ดีด้วยกันที่บอกเป็นไกลๆว่าเราให้เกียรติกันเราคุยกันสนุกไม่ทะเลาะกันครับ เหมือนพูดดักทาง ซึ่งผมว่าเขาก็เก่งมากในการคุมเกมตรงนี้นะครับ เรื่องที่เห็นด้วยกันก็เช่นนะครับ การกระจายความเสี่ยงด้วยการถือเหรียญหลายๆเหรียญเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำถ้าเหรียญพวกนั้นเป็นเหรียญเล็กๆที่มันไม่มีคุณค่าอะไรนะครับ จะยิ่งกลายเป็นความเสี่ยงที่มากขึ้นซะอีก ความ คราวนี้ทางดาร์กเนี่ยเริ่มโจมตี XRP เรื่องการเป็นเจ้าแรกที่ทำด้านการมี validator ร้อยกว่า validator ของ XRPL นะครับว่าเป็นเจ้าแรกนั้นนะไม่ได้เป็นจุดแข็งอะไรเลยสำหรับ XRP ใครก็เริ่มต้นได้นะครับ แค่มีเพียงร้อยกว่า validator เหมือนๆกับ XRP คราวนี้สิ่งที่มิเกลเนี่ยเขาตอบในเรื่องนี้ก็คือว่าต้องถามว่าคนที่ต้องการทำเหมือนๆกับ XRP นั้นทำไมถึงล้มเหลวนะครับ ก็แกก็ยกตัวอย่างเรื่อง เจ พี Morgan เรื่อง เจ พี เอ็ม Coin นี่แหละ ยกตัวอย่างว่าทำไมถึงล้มเหลวนะครับ เหรียญของธนาคาร เจ พี Morgan เองทำไมถึงไม่มีใครยอมรับนะครับ อันนี้ผมเคยพูดไปบ้างแล้วในวิดีโอเก่าๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นธนาคารอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่ เจ พี Morgan เนี่ยใครอยากจะได้เหรียญ เจ พี Morgan นะครับ และใครอยากจะมารันบนเชนของ เจ พี Morgan เพราะว่าคุณคงไม่อยากจะพึ่งหรือว่าอยากจะเก็บเหรียญของธนาคารอื่นๆไว้หรอก ไม่อยากจะเอาความลับข้อมูลของลูกค้า ข้อมูลธุรกรรมลูกค้าของธนาคารคุณเนี่ยมาไว้บนเชนของคนอื่นนะครับ คราวนี้แต่ละธนาคารที่มีเหรียญของตัวเอง หรือว่าเชนสำหรับการใช้งานภายในธนาคารของคุณเองเนี่ย เวลาทำธุรกรรมระหว่างธนาคารกัน ตอนนั้นแหละที่ XRP เนี่ยเข้ามามีบทบาทนะครับ มีความสำคัญและจำเป็นสำหรับสองธนาคาร อันนี้ผมเสริมให้นะครับ มิเกลเขาบอกว่า XRP ที่เป็นตัวกลางแบบ Decentralized เนี่ยแหละที่เป็นการแก้ปัญหาความเชื่อถือของสองธนาคารในการทำธุรกรรมระหว่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกรรมกันเองเฉพาะระหว่างแค่สองธนาคารกันแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต่างจากระบบธนาคารแบบเก่าแบบปัจจุบันนั่นเองนะครับ XRPL เนี่ยออกแบบมาเพื่อการเป็นตัวกลางแบบนี้ ซึ่งมิเกลเองเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการมาชักจูงให้เชื่อมั่นในความเป็น Decentralized ของ XRPL นะครับ คราวนี้ทาง Dark เนี่ยก็สวนขึ้นมาว่านั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ XRP ล้มเหลวนะครับ เนื่องจากยังไม่มีการรับรองจากทางรัฐบาลสหรัฐ ยังไม่มีกฎเกณฑ์อะไรที่ชัดเจน ที่จะการันตีอนาคตของ XRP ได้เลยว่ามันจะถูกใช้งานจริงนะครับ ตามที่ทางมิเกลพูดนะครับ อันนี้วงเล็บว่าผมอธิบายเสริมนะครับ แล้วก็ถ้าแต่ละธนาคารเนี่ยต้องการตัวกลางแบบ Decentralized จริงๆ ก็สามารถสร้างขึ้นมาให้เหมือนกับ XRP ได้อย่างง่ายๆเลยครับ แทนที่จะต้องเสียเงินให้กับทาง Ripple เป็นจำนวนมาก คราวนี้ทางมิเกลก็เลยถามสวนนะครับว่าทำไมต้องจ่ายเงินให้ Ripple ด้วยนะครับ จ่ายเป็นค่าอะไร ทางดาก็ตอบว่าถ้าจะใช้งาน XRP ก็ต้องซื้อ XRP จาก Ripple ซึ่งมันไม่สมผลสมเหตุสมผลเลยนะครับ ทางมิเกลก็ตอบว่าคนที่ต้องการจะใช้งาน XRPL เนี่ยก็เข้ามาใช้ประโยชน์จาก XRPL ตามที่เขาต้องการได้ ตามที่สถาบันทางการเงินต้องการ อย่างเช่นการสร้างเหรียญของธนาคารของตัวเองบน XRP Ledger ก็ทำได้นะครับ เพื่อประโยชน์สำหรับทางธนาคารหรือว่าทางสถาบันทางการเงินโดยตรง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยจะต้องเข้ามาซื้อถือเหรียญ XRP แบบนั้นนะครับ ทางสถาบันทางการเงินก็ใช้ XRP Ledger เพื่อแก้ปัญหาที่ทางสถาบันทางการเงินเหล่านั้นเนี่ยแก้ไขด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ และที่สำคัญถ้าระบบมันเป็น decentralized อยู่แล้วเนี่ยวงเล็บว่าเหมือนกับ XRPL นะครับ แล้วทำไมพวกธนาคารต่างๆเนี่ยต้องสร้างระบบที่เป็น decentralized อยู่แล้วเหมือนกับ XRP ขึ้นมาใหม่อีกนะครับ ซึ่งการสร้างมันจะเป็นการสร้างที่เป็น centralized ซะมากกว่า อันนี้ผมอธิบายส่วนตัวนะครับว่าให้เราคิดว่าระบบบล็อกเชนเนี่ยมันก็เหมือนการแลกเปลี่ยนมูลค่าอะไรก็ตามที่มีเงินกองกลางอยู่บนโต๊ะนะครับ ถ้าเป็น centralized ก็เหมือนว่าก็เหมือน chain ของธนาคารอย่าง เจ พี Morgan นะครับ เป็นคนควบคุมโต๊ะ คนควบคุม chain เนี่ยแหละ และเงินกองกลางก็จะเป็นเหรียญของธนาคาร เจ พี Morgan เองนะครับ มีคนคุมแบบนี้เรียกว่า centralized หรือว่ารวมศูนย์ครับ แต่กรณีของ XRP เนี่ยมี chain หรือว่า ledger ที่เป็น XRPL มีเงินกองกลางเป็นเหรียญ XRP นะครับ โดยคนคุมโต๊ะเป็นแบบ decentralized นะ เพราะว่ามีคนตรวจสอบธุรกรรมเกือบ สองร้อย validator นะครับ มีการเถียงกันเรื่องนี้มากอยู่นะครับว่า สองร้อย validator เนี่ยเยอะหรือไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเอาว่าเรื่องการที่ธนาคารเนี่ยจะสร้าง chain เหมือนกับ XRP ขึ้นมาแทนระบบ XRPL เนี่ยให้เป็น chain ที่เป็นระบบ decentralized นะมันก็ยังมีปัญหาอยู่ดีนะครับว่าใครจะเป็นคนสร้าง ใครจะเป็นคนคุมให้มันไม่เป็น centralized ทั้งๆที่คนสร้างเนี่ยเป็นคนที่คุมได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไปเชื่อมโยงกับ liquidity หรือว่าเงินกองกลางที่จะเอามาใส่ระบบด้วยนะครับ XRPL เนี่ยมีมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็ถูกออกแบบมาตั้งแต่ต้นเพื่อสิ่งนี้แหละนะครับ ดังนั้นเรื่องของ liquidity และการเป็นตัวกลางในเรื่องนี้จึงเป็นจุดแข็งของ XRPL ด้วยประการฉะนี้นะครับ ที่เล่ามาเนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งในสามเลยนะครับ แค่นี้เห็นแล้วว่ายังมีคนที่ไม่เข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับ XRP อยู่เยอะมากนะครับ XRP เนี่ยออกแบบมาเพื่อการใช้งานของสถาบันทางการเงินโดยเฉพาะตั้งแต่แรกเลย จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นแนวทางเดิมมาตลอดนะครับ มีการทำการตลาดแบบนี้มาตลอดนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่ได้เปลี่ยนเป็น chain สำหรับพวกเหรียญมีมเหมือน chain อื่นๆนะครับ ดังนั้นก็จะไม่ค่อยมีใครมา list เหรียญมีมเหรียญเกมอะไรต่างๆบน XRPL ครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีแต่มันไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ ที่จะมีบทบาทสำคัญคือจะเกี่ยวกับ liquidity ซะมากกว่านะครับ บอกแล้วว่าสำคัญสำหรับการใช้งานบน XRPL อย่างเช่นเรื่อง เอ เอ็ม เอ็ม หรือว่า Automated Market Makers นะครับ เรื่องพวก liquidity pools อะไรต่างๆ พวกเนี้ย ยังไงเดี๋ยวไว้มาต่อตอนหน้าดีกว่านะครับ ชักจะยาวแล้วยังมีเรื่องสนุกๆให้ตามกันต่อแน่นอนนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงตอนที่ดาร์กเนี่ยเขาชวนให้มิเกลย้ายค่ายมาอยู่ Bitcoin เลยนะครับ รับรองสนุกแน่ๆครับ ใครทนรอไม่ไหวก็ไปฟังภาคภาษาอังกฤษกันก่อนได้เลยนะครับ ไว้ยังไงจะรีบมาเล่าต่อให้ฟังกันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เม้นไว้ได้เลยนะครับ ใครคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ขอบคุณมากที่ติดตาม สวัสดีครับ